อธิษฐานบารมี EP 1เนี่ย จะเป็นการ intro หรือว่าเป็นบทนำซึ่ง แต่ละบารมีก็จะมีอยู่3คลิปนะ3 EP ว่าแล้วอธิษฐานบารมี EP 1ก็จะเป็นเรื่องจะเล่า เรื่องทั่วๆไปความเป็นไปมาของ อธิษฐานก่อน จากนั้นก็ EP 2ก็จะยกตัวอย่างนะว่าการปฏิบัติทำอย่างไรนะ อันที่3ก็จะเป็นการสรุปว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างในการปฏิบัติธรรมนะอันนี้ก็คือสิ่งที่หลวงพ่ออยากจะ นำเสนอไว้นะซึ่งอันนี้มันเป็นมุมมองนะเป็นการเพิ่มมุมมองหรือว่าให้มุมมองแก่ผู้ปฏิบัติธรรม เอ๊ะมันถูกหรือมันผิดยังไงเนี่ยหลวงพ่อไอ้ที่เขาทำอยู่ ที่มันไม่ตรงกับหลวงพ่อเนี่ยมันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่มันก็ไม่ตรงกับว่า คุณจะนิพพานในชาตินี้ แต่คุณจะไปยึดว่า อธิษฐานเนี่ยมัน หลวงพ่อบอกว่าอธิษฐานนี่คือความตั้งใจนะ คุณบอกว่าอธิษฐานนี่คือไปขอพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้อะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นอธิษฐาน ที่เป็นภาษาไทยอ่ะที่เขาเรียกว่าสำนวนไทย หรือว่ามันได้รับอิทธิพลจากอินเดียนะอย่างเช่นว่าอธิษฐานใช่ไหมจริงๆแล้วมันอ่านว่าอธิษฐานนะ ถ้าในบาลีเนี่ยอธินี่แปลว่าใหญ่ สะนี่แปลว่าทำให้มีขึ้นฐานะแปลว่าฐานก็คือที่ตั้งหรือที่อยู่ที่ ให้มันมีบริเวณในบริเวณหนึ่งขึ้นมาแล้วฐานคือที่ตั้ง ที่อยู่ของเราเนี่ยประมาณนี้ รวมความคันท่ารวมความในบาลีก็อย่างว่าทำให้ ฐานใหญ่ขึ้น ทำให้ฐานใหญ่ขึ้น กับอีกคำว่าบารมีเนี่ยนะ บารมีนี่มันตั้งให้มันตรงกับ ธรรมะ จริงๆคือ มันเป็นนิสัยนะ บารมีเนี่ยหลายคนก็จะไปมองว่ามันเป็นไอ้มันก็เป็นสำนวนไทยอ่ะว่าเป็นผู้กว้างขวางเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะมีชื่อเสียงอะไรไปอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วไอ้บารมีเนี่ยมัน ในบาลีเนี่ยในไอ้ตัวที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ในสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือ มันเป็นสิ่งที่มันมีขึ้นมาในจิตในใจของเราว่า มันเกิดขึ้นมาเป็นบ่อยๆอ่ะเช่นทานบารมีนี่คือเรานึกถึงทานขึ้นมาบ่อยๆอย่างเงี้ย เนคขมะบารมีเนี่ยเรามักที่จะไปบวชหรือว่าถึงวัน พระวันสมณะแล้วเราจะไปบวชเราอยากจะไปถือศีลอะไรเงี้ย เราอยากไปสมาทานศีลอย่างเงี้ยนะ หรือว่าปัญญาบารมีก็คือ มันเห็น ปัญญาบารมีนั้นเป็นปัญ